You know it เนี่ย very อร่อย เปรี้ยวเปรี้ยว yes อร่อย Taste taste ชาลี one taste same เปรี้ยวแยะแบบปี๊ดแยะ
No.
อ่ะไหนชาลี taste ดิ
Just อร่อย
ชาลี taste ดิ
Why?
Yes.
อร่อยทุกคน
อื้อหือ
Mango candy. Mango candy.
You don't like sausage very อร่อย Yes.
Sauce, you need sauce?
Eat eat yes. เพื่อนต้องบอกว่ามะม่วงเนี่ยผมเนี่ยจริงๆกินทั้งเปลือกมันกินได้นะครับ ถ้าล้างยางมันออกดีๆเนี่ยแล้วถ้ามันแต่บางทีมันก็ไม่ได้วะตัวนี้ผมว่ายังไม่สุด มันจะมีตัวที่มันกินทั้งเปลือกได้อยู่ แต่ตัวนี้ยังไม่สุด Yes. อ่ะชาลี for you you eat กัน two three time อร่อยเสียงกรอบนุ่มนุ่มนะ you อาบน้ำชัวร์
암남.
You อาบน้ำ again 1 minute นี่อันเนี้ย
One minute.
นี่อาบน้ำชัวร์
And tissue.
เอ้ยอร่อยจริง
จริงๆอร่อย
อร่อยอร่อยเฮ้ยอร่อย
อ่า 아, 아파.
เนี่ยจิ้มกินใจเย็นนี่อยู่จิ้มไอ้ได้อยู่มี <laughs> yes โจกึมนี่โจกึมโจกึมโจกึม
조금?
Yes เง่โหนี่ what water <laughs> น้ำลาย <laughs> อยู่ไปอาบน้ำ 10 second เด้อยู่โอ้โหน้ำลายชุ่มมะม่วงเลยนะครับผมโต๊ะกินข้าวหายไปไหนวะใครมันทิ้งเศษเสี้ยวนี้ไว้เนี่ยว้าย
No. I
ติดฟันด้วยเนี่ย อันนี้อร่อยปะ